ขอโอกาสแก่ ท่านผู้สนใจในธรรมเนาะ เพราะว่ามีปัญหาใน เพื่อนสมาชิก ที่ผู้สนใจในธรรม ได้ตั้งประเด็นถามปัญหามาว่า ซื้อไก่มาฆ่า ขาย นะ หมายถึงว่าซื้อไก่มาแล้วก็ฆ่าแล้วก็ขายเป็นบาปไหม เนาะ คือพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสพระองค์ก็บอกไว้ว่าการค้าอาวุธค้าสัตราค้ายาพิษค้ามนุษย์ นะค้าเนี่ยพวกแล้วก็ฆ่า เนื้อสดหรือว่าสัตว์ นะสัตว์ที่สัตว์ยังเป็นๆนะหมายถึงสัตว์เป็นๆเนี่ย นะเราเอามา เพราะฉะนั้นมันก็ลองคิดดูที่ว่าเราเอาไก่มานี่มันไก่ตายหรือไก่เป็นเนาะ ถ้าเป็นไก่ตายมาแล้วเรามาค้ามาขายมันก็ไม่บาปหรอกมันก็เป็นอาชีพธรรมดา นะ แต่นี้มันเป็นเราเอาไก่เป็นๆมาเอามาแล้วก็เอามาเชือดมาอะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูง่ายๆมันมีหลักประกันมันมีหลักเป็นเครื่องตรวจสอบตัวเองได้อยู่ นะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ปัจฉาตปฏิทุกขตัง กรรมใดที่ทำแล้ว ทำให้ตนเองเดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นนะไม่ดี อันนี้เราลองเช็คดูตรงนี้ก็ได้ ลองเช็คดู อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องไปว่าไปเชือดไก่ฆ่าไก่หรอก เราทำกรรมอะไรก็ตามนะแม้แต่เราแอบหนีปัญญาไปเล่นไพ่อย่างเงี้ย แอบไปเล่นการพนันเนี่ยลองคิดดูที่ว่าต้องหลบหลบซ่อนซ่อนแล้วก็กลัวเขาจะรู้กลัวเขาจะจับได้เนี่ยครับเดือดร้อนเนี่ยกรรมนั้นก็ไม่ดีแล้วนะทั้งที่ไม่ได้ไปฆ่าใครนะ เป็นทรัพย์ของเราเองนี่แหละนะแต่มันก็เป็นอบายมุขเนาะ เป็นเหตุเป็นปากทางแห่งความวอดวายได้เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูเนาะลองสังเกตดูว่า ท่านที่ถามปัญหามา เวลาทุกครั้งที่เราทำนะเราทำแล้วเราสนุกสนานรื่นเริงเกิดสุขเกิดปิติปัสสธิความสงบสมาธิตั้งมั่นดีไหม หรือว่าทำไปคิดไปทำไปแล้วก็ยังร้อนใจในภายหลังอยู่เนี่ยอันนี้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องเช็คเป็นเครื่องตรวจสอบของมันเอง นะเขาเรียกว่ากรรมที่เราทำมันเป็นกรรมที่ เต็มไปด้วยเลือดด้วยเนื้อเนาะเต็มไปด้วยเลือดด้วยเนื้อของผู้อื่นเพราะนั้นกรรมนั้นมันก็เป็นกรรมที่ไม่สะอาด นะเป็นกรรมไม่สะอาดเราก็ ใช้ลองวินิจฉัยดู ลองสังเกตดูถ้าสมมุติว่ามันไม่มีทางเลี่ยง ไม่มีทางเลี่ยงเลย นะเราต้องเป็นชาวประมงเราต้องเป็นนายพรานเนาะ เราต้องค้าขายอย่างนี้ค้าขายปลาขายเนื้อขายไก่อะไรอยู่ เรามันก็มีพระสูตรหลายพระสูตรที่บอกไว้ว่า เมื่อทำบาป ก็อย่าทำบาปนั้นบ่อยๆอย่ายินดีในบาปนั้นอันนี้หัวใจตรงนี้ อย่ายินดีในบาปนั้น เพราะว่าบาปที่จะไม่ให้ผลนั้นมันไม่มี นะกรรมมันต้องให้ผลเราจะให้ผลในรูปแบบไหนไม่รู้แหละเพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราบอกไม่ได้ว่ามันจะให้แบบรูปแบบมายังไง นะแต่ที่แน่ๆก็คือ มันให้ผลแน่ๆและผลมันก็เผ็ดร้อนด้วยนะเป็นผลที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ยากลำบากนั่นแหละ นะดังนั้นแหละลองดู นะอย่ายินดีในบาปอย่ายินดีในบาป พึงตั้งจิตสำนึกไว้เสมอเหมือนเรา ไปเป็นไอ้ชาวประมงอย่างนี้ นะเราต้องออกไปหาปลาหาปูก็พึงออกไปหาด้วยความที่มีจิตสำนึก จิตสำนึกอยู่เสมอ นะเป็นผู้เป็นมีจิตเมตตาอยู่ทำด้วยความเมตตาเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันเกื้อกูลชีวิตเราทำให้ชีวิตเราต้องเป็นอยู่ได้ดีเป็นไปได้ อย่าทำด้วยความที่ว่าอิจฉาไอ้ทำด้วยความโกรธความเกลียดด้วยความอาฆาต ทำไปก็แช่งไปชักไปด่าไปหงุดหงิดฟุ้งซ่านเพราะว่ารู้ว่ากรรมเจ้าของทำไม่ดีแล้วก็เลยหงุดหงิดปล่อย กระทบกระทั่งไปที่ผู้อื่นด้วย นะพยายามเราก็ไม่ยินดีพอใจในสิ่งนั้นหนึ่ง แล้วก็เมื่อจึงพึงตั้งจิตไว้เสมอว่ามีโอกาสเมื่อไหร่ มีโอกาสเมื่อไหร่มีทางขยับขยายเมื่อไหร่ เราก็จะเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ทำแล้วเป็นสุขทำแล้วไม่เกิดทุกข์ในภายหลัง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละการซื้อไก่มาแล้วมาฆ่าแล้วมาขายนี่เนาะ เพราะว่าชีวิตของเขาคือเราอย่าไปอ้างว่า ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำ มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครทำ มันเกี่ยวการกระทำ นะการกระทำนั้นมีผลเป็นทุกข์เป็นร้อนให้ผลเป็นบาปเสมอกันหมดเหมือนกับบอกว่าเหมือนกับเราไปจับไฟ พอเราไปจับไฟก็ร้อนสะบัดมือทุกครั้งแล้วก็บ่นทุกครั้ง แต่มีคนมาบอกว่าอย่าไปจับเลยไฟอย่าไปต้องจับเพราะมันไฟมันร้อนเป็นทุกข์เป็นโทษ เราจะมาอ้างว่าเราไม่จับเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาจับอยู่ดีเอ้ามันก็เป็นเรื่องของใครของท่านเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะจับก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่ที่แน่ๆเขาจับแล้วคงไม่สบายแน่เขาจับก็คงจะเหมือนกับเราจับ เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ มันเป็นเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ลักษณะเป็นการจะไปอ้างว่ามีคนทำจำนวนมาก มีพวกทำจำนวนมากมี เป็นหมู่กลุ่มใหญ่อย่างนี้มันไม่ได้เกี่ยวเลย มาเพราะว่าพระองค์ก็เคยตรัสพระพุทธเจ้าตรัสหลายมีหลายสิบพระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องพราหมณ์ทำบาปเป็นยังไง นะเขาก็บอกว่าพราหมณ์ทำบาปก็ตกนรกก็พระพุทธเจ้าก็ถามแล้วกษัตริย์ทำบาปเป็นยังไงกษัตริย์ทำบาปก็ตกนรก อ้าวแล้วเวททำบาปเป็นยังไงเวททำบาปก็ตกนรก อ้าว นะเวทแล้วก็ สูตรจันทาน ทำบาปเป็นยังไงจันทานทำบาปก็ตกนรก แล้วพระองค์ก็ไล่ไปอีกว่าถ้าพราหมณ์ทำดีอ่ะนี่กล่าวแบบย่อนะกล่าวแบบฟังง่าย พราหมณ์ทำดีก็ไปสวรรค์ กษัตริย์ทำดีก็ไปสวรรค์เวททำดีก็ไปสวรรค์ สูตร ทำดี ก็ไปสวรรค์เห็นไหมเพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวว่าใครทำ ไม่ได้เกี่ยวว่าใครทำมันอยู่ที่การกระทำนั้น นะแล้วก็องค์ก็ตัดหลายๆเรื่องว่าไอ้คนเรานี่จะเป็นคนดีคนชั่วเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำเนาะไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติชั้นวรรณะอะไรหรอก นะพระองค์ก็ตัดเป็นบาลีก็มีนะ ว่าคนเรานี่อาจจะดีไม่ใช่ดีเพราะชาติกำเนิด ไม่ใช่ดีเพราะโคตร ไม่ใช่ดีเพราะทรัพย์ แต่ว่าคนจะเป็นคนดีนี่เพราะการกระทำนะ นะจัจจาวสโลโหตินะจัจจาโหติพรหมโนกัมมุนาวสโลโหติกัมมุนาโหติพรหมโนเนี่ยแล้วคงจะประมาณนี้นะ จำคับคายคับคาไม่ได้ว่ามันเป็น10 ปี นะเอานั้นก็ ตรงนี้นะเป็นหลักฐานเป็นหลักฐานว่า คนเหล่านี้ถ้าเป็นเพศเป็นสูตรแม้ทำดี ทำดีก็ดี ทำดีก็ดีอย่าใช้ก็ว่าทำดีก็ได้ดีนะ การว่าจะได้ดีเนี่ยเราจะต้องมารอผลมันจะต้องมารอผลรอการเวลาเนาะ เอาทำดีก็ดี ทำชั่วก็ไม่ดีแหละทำชั่วก็ชั่ว เนี่ยจะได้ผลเป็นดีหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เพราะว่ามันยังมีเหตุมีปัจจัยในระหว่างอีกหลายอย่าง นะทำดีอาจจะไม่ได้ดีเพราะอะไรจะไม่ได้ดี อ้าวก็เพราะว่ากรรมเจ้าของวิบากของก็ของทำมาอย่างไรอะไรกำลังให้ผลอยู่เฉพาะหน้ามันเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเรารู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นวิบากที่เราได้รับเสวยอยู่อย่างแต่ว่าดีนะไม่สูญไม่หายนะทำดีก็ดี นะเหมือนได้จับไฟก็ร้อนนะ จับไฟก็ร้อนจับน้ำแข็งก็เย็นกินมะนาวก็เปรี้ยวเนาะ มันความหมายอย่างนี้ ลักษณะเหมือนกันมันปลูกต้นไม้ก็ได้อะ มันการปลูกต้นไม้ เรา หน้าบ้านเราขายกล้วยทุกวันทุกวันนะ แต่ว่าไปแต่กลับไปสวนไปนาเราปลูกต้นข้าวโพดอยู่ เราไปปลูกข้าวโพดปลูกมะพร้าวอยู่แต่ว่ากลับมาบ้านเราก็ขายที่หน้าบ้านเราก็ขายกล้วยทุกวันเราจะบอกว่าเราปลูกข้าวโพดปลูกมะพร้าว มันไม่เห็นได้ผลเลย เราต้องมาขายกล้วยทุกวันเนี่ยเพราะเรามันมองไม่เห็นหรอกนะเรามองไม่เห็นหรอกแต่ตรงนี้เราพอจะคำนวณได้ว่าเราเนี่ยเคยปลูกมาปลูกกล้วยไว้ก่อนปลูกอ้อยไว้ก่อนเราจึงมาขายกล้วยขายอ้อยหน้าบ้าน ไอ้ส่วนมะพร้าวส่วนข้าวโพดมันยังไม่ออกผลเราก็ทำทุกวันนั่นแหละแต่มันยังไม่ออกผลนะเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดการณ์อย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าเรื่องของจิต ในความหมายของพระพุทธเจ้านี้พระองค์ตัดทั้งเรื่องทางกายด้วยทางจิตด้วยเรื่องของสังคมด้วยมันเกี่ยวข้องเรื่องของบุคคลด้วย นะไปเกี่ยวกับเรื่องของธรรมด้วยนะมันเกี่ยวหลายส่วนเลย นะคนบางคนนี่ไอ้ใครก็ว่า ถ้าพูดจะยาวนะถ้าพูดจะยาวมากเลยนะคือเรามองเห็นเขาแล้วเห็นไม่เห็นเขาทำดีอะไรสักอย่างเลย แบบนี้เลยนะแต่ว่าทำไมไม่เห็นเขาก็อยู่ดีมีสุขอ้วนมีพีมันกินอร่อยนอนหลับดีนะที่จริงเราไม่ได้เห็นธรรมหรอกอันนั้นเขาเกี่ยวข้องกับธรรมบางส่วน นะไปเกี่ยวข้องกับธรรมบางส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ละเอียดจริงๆแล้วว่าคนนั้นนะ โอ้คนบางคนนี้นะเป็นแบบเรียกว่า เขาวางได้เร็วเขาเรียกว่าวางได้เร็วเขามีมรรคอ่ะเขาอยู่กับมรรคเขาอยู่กับมรรคอยู่กับวิธีการที่ฉลาดนะวางได้เร็วละได้ไวสละอารมณ์ได้เร็วเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ทุกแป๊บเดียวทุกแวบเดียวนะ ทุกอย่างแวบเดียวนะอย่างองค์ตอนองคุลิมานเนี่ยเนาะ องคุลิมานไล่ตัดนิ้วมือคนเนี่ยถ้าแกเป็นทุกข์เพราะว่าแกเป็นพราหมณ์เนี่ยเนาะเป็นพราหมณ์ชื่ออหิงสกะด้วยนะชื่อเดิมเพราะฉะนั้นแกถ้าแกคิดว่าโอ้แกฆ่าตายตั้ง10 คนที่ตัดเอานิ้วมือมาถ้าแกคิดถ้าแกไม่ปล่อยไม่วางเนาะ แกคง อกแตกตายแล้วล่ะนะคงฆ่าไม่ได้ถึงร้อยถึงพันหรอกคงอกแตกตายแล้วเพราะว่าความที่วางได้เร็วทำไมถึงว่าวางได้เร็วทั้งที่ก็ไม่ได้รู้มรรครู้ผลนะวางได้เร็วเพราะว่าเจตนาในการกระทำของเขานะเขาไม่มีเจตนาอยากจะฆ่าใครจริงๆหรอกคือเขาอยากได้วิชาความหมายจุดมุ่งหมายไม่อยู่ตรงนั้นการกระทำก็จุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันเพราะงี้เนี่ยลักษณะของธรรมจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราดู คนบางคนทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้คนตรงนี้ทำงี้เป็นอย่างนี้จริงๆมันมีความซับซ้อนมาก นะตรงการจะรู้ตรงนี้ได้เนี่ย ต้องใช้กำลังระดับสัพพัญญูคือระดับสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะพยากรณ์ได้ขาดและไม่ผิดเลยอย่างคนทั่วไปนี่ก็แค่ตาเห็นถ้านอกเหนือจากตาเห็นเราก็คำนวณไม่ได้เราก็คำนวณเนาะไอ้คำนวณก็ผิดบ้างถูกบ้างถูกไม่ถึงครึ่งแล้วเราคำนวณเอาแต่พระสัพพัญญูพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านี่พระองค์เห็นตลอดสาย รู้ตลอดสายรู้เหตุรู้ผล รู้กาลเวลาทุกอย่างพระองค์รู้ที่มาที่ไปรู้ครบถ้วนรู้ปฏิจจสมุปบาท เพราะนั้นการนั่นตัดของพระองค์นี่จึงไม่ผิดเลยพระองค์ยืนยันไว้ด้วยพระองค์เองเลยนะว่า ถ้าพระองค์ตัดถ้าพระองค์ยังเห็นส่วนดีของบุคคลอยู่ ยังเห็นส่วนดีเพียงเท่าปลายเส้นผมเนี่ยเหมือนคนจมน้ำพระพุทธเจ้าอุปมาว่าคนจมน้ำถ้ายังมีส่วนที่เขาโผล่อยู่เส้นผมเส้นเดียวยังโผล่อยู่ ตถาคตจะไม่กล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้จมน้ำ เห็นไหมมันต่างจากชาวบ้านขนาดไหนความเป็นสัพพัญญูนี่ละเอียดอ่อนรอบคอบ นะคือจมไปแล้วแหละ 99.99% แต่ยังมีเส้นผมปลายเส้นผมเหลืออยู่เส้นหนึ่งยังไม่จมพระพุทธเจ้ายังไม่เรียกว่าคนจมน้ำมันสามารถที่จะหยิบยกขึ้นมา เอาชีวิตรอดได้ว่างั้นเถอะ นะแต่ถ้าเมื่อใดพระองค์มองไม่เห็นแม้แต่ส่วนปลายเส้นผมเส้นเดียวพระองค์จึงจะพยากรณ์ว่าบุคคลนั้นจมน้ำแล้ว นี่ขนาดนั้นเลยดังนั้นแหละเรา แค่สถิติที่เรารู้ๆกันมันไม่พอหรอกนะมันเป็นสัจจะไม่ได้ มันเป็นสัจจะไม่ได้เพราะมันยังอยู่ในกาลเทศะอยู่ในลักษณะนี้อยู่แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ตัดแล้วขาดเลยพระองค์ตัดขาดเลยเหมือนพระองค์ตรัสว่าเทวทัตเนี่ย จะไม่ได้เห็นหน้าเราพระพุทธเจ้าตรัสเนี้ยตอนเทวทัตจะกลับมาขอขมาพระพุทธเจ้านะ ตอนนั้นเทวทัตก็ป่วยไข้แล้วก็หามมานะแล้วพระภิกษุก็คอยรายงานเป็นระยะระยะนะตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองสาวัตถีแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถึงกระนั้นก็เทวทัตก็จะไม่ได้เห็นหน้าเรา แล้วก็เข้ามาในนั่นเข้ามาเรื่อยเรื่อยเข้ามาใกล้มาเรื่อยนะ ขณะนี้ก็ถึงสระบกธรณีตรงนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าว่าถึงอย่างนั้นก็จะไม่ได้เห็นเราคือพระเขาเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะนะ เอ๊ะเข้ามาจนนี้มันจ่อมาแล้วเนี่ยนะ จนเทวทัตคิดว่าไหนๆจะได้เฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ชำระล้างร่างกายอาบน้ำให้มันสะอาดก่อนเถอะเนาะ ก็เลยลงไปก็เลยก็บอกว่าธรณีสูบ ธรณีสูบพระองค์จมไป ก็เลยไม่ได้ถูกท่านเทวทัตได้จมไปแต่ว่าก่อนที่ท่านจะ สิ้นใจนะก่อนจะตายนะท่านก็ยังจิตสำนึกก็ยังดีนะ ก็บอกขนาดทำอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นสมบัติเหลืออยู่แล้วเหลือแต่กระดูกคาง อยู่ก่อนจะจมลงใต้ดิน ก็ยังขอเอากระดูกคางขอถวายเป็นพุทธบูชานะ ด้วยอำนาจแห่งจิตที่เป็นกุศลตัวนี้ยังจะได้เกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะไม่ธรรมดานะ เป็นปัจเจกพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้เองนะไม่ใช่ว่าพวกเรามาว่ากันเอง นะนี่ด้วยผลขนาดแค่นั้นยังได้ผลขนาดนั้นนอนในพวกเราทั้งหลายนี่ลองคิดดูที่ว่าเราที่ทำกันนี่เนาะ ทำกรรมเล็กกรรมน้อยที่เราเห็นว่าอันนี้มันไม่สำคัญคงไม่มีผลอะไรมากมายเราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ลองถ้าเราเห็นผลมันเราอาจจะตกใจกลัวก็ได้เนาะเราอาจจะคิดไม่ถึงเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้นะตรัสไว้ว่า ถ้าสัตว์ทั้งหลาย จะพึงเห็นผลแห่งทาน ผลแห่งทานนะผลแห่งทานที่ตนถวายตรง นะเขาเหล่านั้น จะไม่บริโภคอาหารคำแรกก่อนแต่ถวายปฏิคาหก หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเขามองเห็นเหมือนพระพุทธเจ้ามองเห็นทะลุทะลวงผลแห่งทาน เขาจะไม่ยอมเขาจะไม่กินอาหารก่อนถวายปฏิคาหกเลย นี่แสดงว่ามันสำคัญมากนี่แค่ผลแห่งทานนะว่ามันขนาดไหน นะว่าไม่ต้องกล่าวถึงว่าผลยิ่งใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆก็ตามเนาะทำก็อย่ายินดีในบาปอาตมาขอสรุปเนาะในการที่ว่าฆ่าชีวิตเนาะการฆ่าชีวิตเนาะเป็นไปเพื่อเบียดเบียนเราก็เห็นเนาะสัตว์นั้นต้องถูกจับมอมถูกจับมัดถูกจองจำถูกมาทำเราจะฆ่าจะแกงเขาทั้งร้องทั้งครวญเราก็เห็นอยู่อันนี้แหละมันเปื้อนไปด้วยเลือดด้วยน้ำตาเนาะถ้าเราสังเกตดูถ้าเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงถ้าเราเลี่ยงจะไม่ได้อย่ามีความยินดีในสิ่งที่กระทำนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วก็รีบปลีกออกอย่างว่องไว นะเพื่อจะไม่ได้ให้ผลแห่งนั้นได้มาสนองเราก่อนที่เราจะตกอยู่ในภาวะที่จำยอมเนาะดังนั้นอาตมาเห็นว่าพอสมควร ตอบปัญหาโยมซึ่งเป็นจำนวน เรื่องยาวยืดเนาะเป็นความรู้ให้ได้เต็มเวลา ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ